คุยกันวันเสาร์ช่วง Cooking Club
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจางในช่วง Cooking Club กันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้จางพาคุณผู้ชมมาที่ร้านอัลปาก้าวิวฟาร์มแอนด์คุยซินค่ะ ร้านนะคะอยู่ที่ซอยลาดพร้าววังหิน 71 ค่ะ ตอนนี้นะคะจางอยู่กับคุณแจ็คกิติพงศ์เชฟประจำร้านค่ะ สวัสดีค่ะขออนุญาตเรียกพี่แจ็คนะคะ
สวัสดีครับ ครับ
แจ็คขาวันนี้มาสาธิตเมนูอะไรคะ
กุ้งอัลปาก้าสูตรพิเศษครับ
เริ่มที่วัตถุดิบแล้วก็เครื่องปรุงก่อน
วัตถุดิบเราจะมีเนื้อมีกุ้งเป็นๆนะครับ กุ้ง
ค่ะ
ที่เราเลือกมาในขนาด 18 ตัวโล แล้วก็
อืม
มีเนื้อกุ้ง
ค่ะ
หมูแฮม เห็ดหอม และ เส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับที่เพื่อจะมาห่อ และแป้งโกกิ และเกล็ดขนมปังนะครับ
ค่ะ
มีซอสอัลปาก้าสูตรพิเศษนะครับ
อันนี้คือเคล็ดลับความอร่อยก็อยู่ที่
ใช่ครับ
ตัวนี้นั่นเอง
ใช่ครับ
เอาละค่ะงั้นเรามาเริ่ม
เริ่ม
สาธิตการทำเลยเนาะ
เริ่มสาธิตท
ค่ะ
ำสาด
ค่ะ
ตัวนี้ครับ
เริ่มแรกก็คือ
เอากุ้งมาวางนะครับ
ค่ะก็คือเราก็ เนี่ยค่ะเสียบเอาไม้เสียบเข้าไป
เสียบไม้เข้าไปครับ เนื้อกุ้ง
ค่ะ อันนี้ก็คือเป็น
ใช้มือเลยนะครับ
เนื้อกุ้งใช่ไหมคะเนื้อกุ้งบด
เนื้อกุ้ง บดที่ผสมรสชาติเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ อ๋อ ก็คือเป็นเอามาปรุงรส
ใช่ครับ
ค่ะ อันนี้บอกได้ไหมคะว่าปรุงรสอะไรบ้าง
ปรุงรสก็มีน้ำตาลเกลือ
ค่ะ
แป้ง นะครับ
อืม
จะคล้ายๆทอดมันกุ้งนะครับ
ค่ะ
ใส่หมูแฮม
ค่ะ
ใส่เห็ดหอมนะครับ
ค่ะ
หมูแฮมแผ่น แล้วก็เห็ดหอมหั่นเป็นชิ้น
ค่ะ อันนี้จำเป็นไหมคะพี่แจ๊คว่าจะต้องเป็นหมูแฮมกับเห็ดหอมมันถึงจะอร่อยเราปรับสูตรเป็นอย่างอื่นก็ได้ใช่ไหม
ทีนี้
หรือว่ายังไงหรือว่าคิดค้นแล้วอย่างนี้
อันนี้คือสูตร
work สุด
ดีที่สุดนะครับตัวนี้ครับคือ
ค่ะ ค่ะ
เราคิดค้นขึ้นมาเองแล้วพวกนี้จะมีรสชาติอยู่แล้วอย่างเห็ดหอมนี่เราก็มี
ค่ะ อืม
ทำรสชาติพิเศษอยู่แล้วครับ
ค่ะ ค่ะอันนี้ก็คือเอาเส้นก๋วยเตี๋ยว มาพัน
ใช่ครับ มาพัน
ค่ะ ค่ะ
ที่นี่กุ้งตัวนี้จะออกดีมากเลยครับ ขายดีมากครับ
อืม
ลูกค้านิยมนะ
เรียกว่าเป็นเมนูยอดนิยมที่คนชอบสั่งทานเมนูหนึ่งของร้าน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ ทานไปเรื่อยๆค่ะ เอาละค่ะ
แค่นี้ก็เสร็จครับ
เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไป
เสร็จแล้วมา ต้องมา ชุบแป้งครับ
ค่ะอันนี้ก็คือเป็นแป้งโกกิ
ใช่ครับผสมน้ำ
แล้วก็ผสมน้ำ
ใช่
ค่ะ อันนี้นี่คือพี่แจ็คต้องปรุงรสอะไรเพิ่มไหมหรือว่าก็คือเป็น
ไม่ครับ
โกกิธรรมดาเลยค่ะ
ธรรมดาเลยครับเพราะ
ค่ะ
โกกิเขามีรสชาติของเขาอยู่แล้ว
ค่ะโอเค ค่ะ คลุกนี่ก็คือ
วิธีทำอาจจะ ช้านิดนึงครับ
ค่ะ แล้วก็คลุกเป็นเกล็ดแป้งขนมปังใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ เอาละค่ะ
พร้อมสำหรับทอดแล้วครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมทีนี้เราก็เตรียมในส่วนของกุ้งเรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปคืออะไรคะพี่แจ๊ค
คือเราลงกระทะเลยครับทอดครับพร้อมที่จะทอดแล้วได้เลยครับ
ค่ะเอาเลยค่ะ น้ำมันนี่ก็คือต้อง
ปานกลางครับน้ำมัน
ไฟปานกลางแต่เราต้องใส่น้ำมันแบบท่วมๆอย่างนี้เลยเหรอคะเยอะๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ เพื่อให้กรอบมา
ค่ะ ทอดประมาณกี่นาทีเอ่ย
4 นาทีครับ
4 นาทีนะคะ
4 นาทีก็
ก็ถือว่าแป๊บเดียวนะพี่แจ๊ค
ครับ
ค่ะ ช่วงนี้ก็ รอไปก่อน
เรียบร้อยครับเสร็จเรียบร้อยครับตอนนี้เราจะเตรียมใส่จาน
ขั้นตอนต่อไปก็คือ จัดจาน
กับเตรียมใส่จานที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ค่ะ ทอดเสร็จนี่เราต้อง
พร้อมเสิร์ฟได้ครับ
พักให้เขาแบบสะเด็ดน้ำมันอะไรก่อนไหม
ให้สะเด็ดน้ำมันก็
ค่ะ
อันนี้ ซอสพิเศษครับให้คุณแจเป็นคนราดนะราดเฉพาะครึ่งล่างนะครับให้คุณแจเป็นคนราด
ค่ะ <laughs> ประมาณตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับครึ่งล่างราดให้หมดเลยครับ
โอเค ค่ะต้องมีส่วนร่วมนิดนึงนะคะถึงแม้จะเล็กน้อยก็ตาม หมดเลยป่ะคะพี่แจ๊คโอเค
หมดเลยครับหมดเลยครับ เพราะกุ้งมันตัวใหญ่
ว้าวอันนี้นี่คือเรียกว่าเป็น น้ำจิ้มสูตรเด็ดเลย
สูตร เด็ด
ต้องขอบคุณพี่แจ็คมากนะคะที่มาสาธิตเมนูนี้ให้ชมกันนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะคุณผู้ชมคะคุณผู้ชมสามารถดูวิธีการทำย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ bangkokvoice.com นะคะหรือว่าสะดวกที่สุดมาทานที่ร้านนี้เลยดีกว่าค่ะเพราะว่าขั้นตอนอาจจะยุ่งยากนิดนึงนะคะสำหรับเสาร์หน้าจะพาคุณผู้ชมไปดูวิธีการทำเมนูเด็ดที่ร้านไหนต้องติดตามนะคะสำหรับเสาร์นี้นะคะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ